สวัสดีค่ะ เห็นปกคลิปแล้วตื่นเต้นกันไหมเอ่ย วันนี้เราขโยงกันมาเลยนะคะ ขน cleansing แล้วก็ cleanser ที่แน็กใช้นะคะ มารีวิวกันในคลิปนี้นะ บอกกันหมดเปลือกเลยว่าเราใช้อะไรบ้างและมีตัวไหนที่น่าสนใจใช้แล้วชอบนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะรีวิวกันแบบว่าเป็นกันเองนะคะ ไม่ได้เน้นหลักการอะไรมากมาย เน้น feeling ความรู้สึกของการใช้งานจะมากกว่านะคะ เป็นเหมือนเพื่อนคุยกันอะไรแบบนี้แบบมึงตัวนี้ดีไปตามนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆแน็กจะเขียนไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจตัวไหนสามารถเปิดดูกันได้ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวเนี่ยเดี๋ยวแน็กขอพูดเรื่องนี้กันสักนิดนึงนะคะ ก็แน็กไปเจอมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า cleansing หรือว่า cleanser เนี่ยมันอ่านออกเสียงว่า cleansing cleanser เป็นสระเอนะคะเนี่ยเดี๋ยวแน็กจะเปิดให้ฟังนะ
Cleansing. Cleansing.
สระเอนะคะ cleansing นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยแน็กจะพูด cleansing หรือว่า cleanser นะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนความถนัดของเรา มันเป็นสิ่งที่เราพูดกันมาเรื่อยๆนะคะ เหมือนเป็นไทย accent อะซึ่งจริงๆแล้วแน็กมองว่ามันเป็นในเรื่องของสำเนียงนะคะ ไม่ได้มีผิดหรือว่ามีถูก แต่ว่าถ้าจะเอาแบบสำเนียงฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องเป็นสระเอ แต่แน็กขออนุญาตพูดเป็นสระอีนะคะ เป็นไทย accent นะ ทีนี้มาพูดถึงความแตกต่างบ้าง เพราะว่าบางคนเนี่ยสับสนแยกไม่ออก cleansing กับ cleanser คืออะไรและควรซื้อแบบไหนนะคะ ก็คือ cleansing เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการล้างพวกเมคอัพเครื่องสำอางต่างๆนะคะ ใช้ตอนที่เราหน้าแห้งใช้ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำส่วน cleanser เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ขณะที่หน้าเปียกนะคะ ใช้ขณะที่เรากำลังอาบน้ำล้างหน้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้สำหรับคนที่ไม่ได้แต่งหน้าอะไร แต่จริงๆอ่ะแน็กรู้สึกว่ายังไงก็ควรที่จะมี cleansing เพื่อความสบายใจไม่รู้นะ สมมติว่าคนที่ไม่แต่งหน้าแต่อย่างน้อยเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบลงกันแดดหรือว่าลงแป้งฝุ่นอะไรเงี้ยแน็กคิดว่าการที่เราใช้ cleanser ก่อนมันก็จะช่วยได้นะคะส่วนตัวของแน็กนะคิดว่าควรมีทั้ง cleansing แล้วก็ cleanser นะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะ นี่ก็เกริ่นกันมายาวมาก มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ ก็เป็นในส่วนของ cleansing cleansing เนี่ยก็จะมีหลายประเภทมากๆ มี cleansing oil cleansing balm cleansing water cleansing milk ก็มีหลายอย่างมาก เอาเป็นว่าเนี่ยก็จะมารีวิวตัวที่แน็กมีแล้วกันนะคะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเป็น cleansing balm เป็นแบบที่แน็กใช้ในปัจจุบันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Banila Co นะก็เป็น cleansing ที่แน็กค่อนข้างชอบเลยนะคะ ด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเนื้อไข่อะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้นะ เวลาที่ใช้เนี่ยให้ใช้ ช้อนตักนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะมีตัวช้อนเล็กๆ ไว้ให้ตัก แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แถมมาเป็นชิ้นเล็กๆอะแน็กทำหายตลอด ทำร่วงลงท่ออะไรแบบนี้นะคะ ปัจจุบันคือยังไงใช้ช้อนตักข้าวเนี่ยตักใช้นะคะ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยใช้ดีเลยนะทำความสะอาดได้ดีนะคะ ล้างพวกเมคอัพพวกเครื่องสำอางนี้เนี่ยได้หมดจดเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีข้อระวังนิดนึงตรงที่ของเขามีน้ำหอมนะคะ ใครที่แพ้น้ำหอมอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังหรือว่าอาจจะไปใช้สูตรอื่นนะ ตัวนี้เนี่ยเขามีหลายสูตรนะคะ มีสีเขียวสีม่วง แล้วก็ อีกสีหนึ่งจะไม่ได้ว่าสีอะไร แต่ว่าสีม่วงเนี่ยจะเป็นสีที่เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ คิดว่าสูตรนั้นไม่น่าจะมีน้ำหอม คิดว่านะ <laughs> ยังไงลองไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครที่สนใจตัวนี้นะ เป็นตัวหนึ่งที่แน็กชอบนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่งบไม่ถึงตัวนี้มากันที่อีกตัวหนึ่งละกัน อันนี้เป็น cleansing oil ของ Muji นะจ๊ะตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ล้างเมคอัพได้ดีเหมือนกันนะคะ พวก cleansing oil หรือว่า cleansing balm เนี่ยจะล้างเมคอัพได้ดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นราคาจริงๆแน็กไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เพราะว่าราคาที่แน็กซื้อมาเนี่ยเป็นราคาบวกค่าหิ้วแล้วนะคะ เพราะแถวบ้านไม่มี Muji เศร้ามาก ต้องกดสั่ง Shopee เอาเนาะ ก็อ่ะใครที่แถวบ้านไม่มี Muji สั่งออนไลน์เหมือนแน็กนะคะตัวนี้เนี่ยก็ใช้ล้างเมคอัพได้ดีเหมือนกันนะ เวลาที่ใช้เนี่ยก็ใช้ขณะที่หน้าแห้งเลยนะคะ ก็บีบปุ๊บแล้วก็นวดนวดนวดแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะคะถ้าถามว่า 2 ตัวนี้เนี่ยตัวไหนสะอาดกว่ากันส่วนตัวของแน็กนะแน็กรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันแอบสะอาดกว่านิดนึงแบบนิดนึงนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรานวดเท่ากันไหมหรืออะไรอย่างไร แต่ความรู้สึกส่วนตัวของแน็กนะคะแน็กรู้สึกว่าอันนี้มันดีกว่านิดนึงเท่านั้นแต่ว่าอันนี้ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลย ตัวต่อมาก็จะเป็น cleansing ที่ใช้ในการทำความสะอาดตาแล้วก็ปากนะคะ ที่แน็กมีเนี่ยมี 2 ตัวด้วยกันมีของ Moshi Moshi แล้วก็ของ Watsons นะ ส่วนตัวเนี่ยชอบของ Moshi Moshi มากๆเลยนะคะ ดูจากปริมาณการใช้แล้วนะคะ จริงๆเนี่ยอยากจะใช้ให้หมดเลยนะ แต่ว่าเราก็เหลือไว้ให้ทุกคนได้เห็นเนื้อกันสักนิดนึง คือเนื้อของเขาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่มีน้ำมันแล้วก็น้ำแยกกันนะคะเวลาที่ใช้เนี่ยให้เขย่าเขย่านะคะแล้วก็แปะสำลีนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 10 วิถึง 20 วิแล้วก็ล้างออก ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบปัดมาสคาร่ากันน้ำชอบใช้ลิปสติกที่แบบแน่นติดทนกินข้าวไม่หลุดอะไรแบบนี้นะคะ จะตอบโจทย์มากๆ ส่วนตัวนะคะทำความสะอาดได้ดีทั้งคู่ แต่ว่าแน็กไม่ค่อยชอบของ Watsons เท่าไหร่ เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมแรงมาก เนี่ยเดี๋ยวดมแป๊บหนึ่ง โอ้คือกลิ่นน้ำหอมมันแรงมาก คือถามว่ามันหอมไหมมันหอมแต่มันหอมเกินไป ก็เลยใช้ไม่หมดนะคะตัวนี้ อันนี้แน็กซื้อมาเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนโปรโมชั่นอ่ะได้สิทธิส่วนลดอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาลองอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะ ขออภัยว่าจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่ทางของเรา และตัวต่อมานะคะเป็น cleansing pad อันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆที่เกาหลีนะ เพราะมันใช้งานง่ายนะคะ จะมาในรูปแบบของสำลีพร้อมใช้งานเลย ก็คือสำลีชุบไอตัว cleansing มาเรียบร้อยแล้ว เวลาใช้เนี่ยก็หยิบสำลีขึ้นมานะคะ นวดนวดนวดเช็ดเช็ดเช็ดอะไรเงี้ย แล้วก็ล้างน้ำเปล่า เรียบร้อย เหมาะกับการพกพาเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ต้องไปหาซื้อสำลีเพิ่มเติมนะจ๊ะตัวนี้ ก็ตัวนี้นะเคยรีวิวแบบแยกไว้แล้วนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ มาต่อกันที่ cleansing water ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยแน็กมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นของ Nu Formula นี่นะแน็กมี 2 สูตรด้วยกันนะคะ มีสูตร original แล้วก็สูตรใหม่ล่าสุดของเขาเป็นสูตรสำหรับสาวผิวมันนะคะ ก็ 2 ตัวนี้เนี่ยทำความสะอาดได้ดีนะ และเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายค่ะ เพราะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีสบู่ ไม่มี oil นะคะ ใครที่แบบผิวหน้าแพ้ง่าย ใช้อะไรไม่ค่อยจะได้ลองดูตัวนี้นะ และปริมาณที่เขาให้มาก็คือขวดใหญ่สะใจมาก ใช้ดีก็คือใช้นานใช้ลืมใช้ไปเลยนะคะจนกว่าจะหมดนะคะ อีกนานเลยกว่าจะได้ซื้อใหม่ แต่ถ้าใครที่งบไม่ถึงตัวนี้ไม่เป็นไรค่ะ เรามีถูกและดีนะคะ 2 ตัวนี้เลยจ้า มีของ Watsons แล้วก็ของ Faith in Face อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ถูกไหมนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีโปร1แถม1ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะคะ Watsons ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีทั้ง1แถม1แล้วก็ลด 50% นะคะคือราคาถูกมากนะ แล้วก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ของ Watsons เนี่ยอ่ะก็อ่อนโยนเหมือนกันนะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีสบู่ ไม่มี oil แล้วก็ไม่มีสีนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยไม่ได้เขียนกำกับไว้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงแน็กจะขึ้นส่วนผสมไว้ให้ ตรงนี้นะคะ cleansing จบไปแล้ว cleanser ต่อเลยค่ะ ซึ่ง cleanser ก็มีหลายประเภทเหมือนกันนะ มีแบบโฟม แบบเจล แบบ milk นะคะ ส่วนใหญ่ของแน็กเนี่ยจะชอบใช้แบบเจล แล้วก็มีแบบโฟมบ้าง แบบโฟมเนี่ยตอนนี้แน็กมี 2 หลอดด้วยกันนะ มีของ VT Cosmetic แล้วก็มีของ MIRAE ค่ะ ของ VT Cosmetic เนี่ยแน็กค่อนข้างที่จะชอบในส่วนของกลิ่นนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบมีความ refresh นะคะ แล้วก็หลอดใหญ่มากๆ ก็คือให้มา 300 ml ใช้กันไปแบบจุกๆ 3-4 เดือนอย่างต่ำนะคะ นี่นะก็ใช้มานานมากๆ แล้วมันก็ยังไม่หมดสักทีหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้อ่ะอันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ จะมีความนุ่มๆหน้าอะไรแบบนี้ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยฟองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยจะมีความตึงๆผิวนิดนึง แต่ไม่ถึงขั้นแบบผิวแห้งเอียดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะเหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้ามันนะคะ สุดท้ายนี้มาปิดท้ายกันที่ cleanser แบบเจลค่ะ ซึ่งเป็น cleanser ที่แน็กมีเยอะที่สุดแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะ ตัวแรกเนี่ยเป็นของ Glow Mori ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีขายที่Watsonsนะ ก็เป็น cleanser ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี oil ไม่มีพาราเบน ไม่มี SLS นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแอบมีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าน้ำหอมของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ใส่มาเยอะอะไรนะ ค่อนข้างที่จะอยู่ท้ายๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชอบ แต่ว่าแน็กไม่ค่อยชอบกลิ่นของเขาเท่าไหร่ คืออันนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็น rose jelly ไอเราก็คาดหวังความเป็นแบบกลิ่นกุหลาบแบบกุหลาบอะไรเงี้ย แต่พอดมไปแล้ว มันกุหลาบเปล่าวะอะไรเงี้ย คือแบบไม่ค่อยชอบกลิ่น แต่ถามว่ากลิ่นมันเหม็นไหมกลิ่นมันไม่ได้เหม็นนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นกลิ่นที่เราคาดหวังไว้นะคะ และเนื้อของเขาเนี่ยอันนี้ก็ชอบนะคะ เป็นเนื้อเจลที่โอเคนะ ล้างหน้าไปแล้วเนี่ยหน้าไม่แห้งตึงนะคะ แล้วราคาน่ารักนะคะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยอยู่ที่ 280 บาท แต่ว่าชอบมีโปร ตอนนี้ที่แน็กดูอยู่เนี่ยในแอป Watsons ลดเหลือ 160 บาท ก็เอาเป็นว่าลองไปดูกันได้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นตัวที่แน็กพูดถึงใน IG Story บ่อยๆเลย นั่นก็คือของ Clear Nose ค่ะแน็กมีสูตรสีเหลืองแล้วก็สูตรสีฟ้านะคะ สูตรสีฟ้าเนี่ยเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของเขานะทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีสบู่ ไม่มี SLS ไม่มีสี ไม่มี oil นะคะ ก็ใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะ แล้วก็เนื้อเจลของเขาเนี่ยอ่อนโยนนะคะคือให้ความรู้สึกที่สัมผัสดีเหมือนกันนะคะ ล้างไปแล้วเนี่ยหน้าไม่แห้งตึงนะ ส่วนในเรื่องของแต่ละสูตรเนี่ยอันนี้คิดว่าสีเหลืองเนี่ยเหมาะกับคนที่ผิวผสมจนถึงผิวมันนะคะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะ ก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆผิวประมาณไหนนะคะ ส่วนตัวเนี่ยแน็กใช้ได้ทั้ง2สูตรนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าแน็กจะไม่ได้ผิวแห้งแต่แน็กค่อนข้างที่จะชอบสีฟ้านะ เพราะพอล้างหน้าไปแล้วเนี่ยแน็กรู้สึกว่าหน้ามันมีความนุ่มมันมีความชุ่มชื้นนะคะใครที่สนใจลองไปดูกันได้ที่ Watsons ราคาก็ไม่แพงนะคะ แถมยังมีโปรบ่อยนะ มี1แถม1มีลด 50% นะคะเราก็แบบ ซื้อตามโปรนะคะ <laughs> จริงๆเนี่ยแบรนด์ก็ส่งมาให้นะ แต่ว่าพอหมดแล้วก็ต้องไปซื้อเองนะคะตัวต่อมาอันนี้เนี่ยชอบมากๆเลยนะ เป็นของ Nu Formula ค่ะ ตัวนี้เนี่ยอ่อนโยนมากๆนะ ไม่มีสารระคายเคืองเลยนะคะ เนี่ยเขาตัดออกหมดเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย feeling good นะคะ ใช้แล้วเนี่ย คือไม่รู้อะส่วนตัวชอบมาก ตัวเจลแบบมีความกำลังดีทุกอย่างกำลังดีไปหมดเลย คือมันอยู่กึ่งกลางที่ส่วนตัวของแน็ก happy นะคะ ใช้แล้วแบบฟินนะคะ มาต่อกันที่ตัวโด่งดังเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเจลล้างหน้าของหมอโอ๊คซึ่งเป็น favorite ของหลายๆคนนะคะ รวมถึงแน็กด้วยนะ ส่วนตัวของแน็กเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกลิ่นของเขา กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความหอมแบบ หอมสดชื่นอะคือมันหอมอะไรไม่รู้แต่ว่าหอมมากเลยทุกคนแน็กชอบกลิ่นเขามากนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยขณะที่ใช้อะมันจะมีความรู้สึกแบบเย็นๆหน้านิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาใส่พวกเมนทอลหรือว่ามิ้นอะไรหรือเปล่านะ แต่แบบความรู้สึกประมาณนั้นเลยอะเหมือนเราเคี้ยวไมมิ้นอะไรประมาณนั้นอะคือหอมมากๆนะคะ แล้วก็เย็นหน้านะ และตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ส่วนราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 350 บาทค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็มาปิดท้ายกันที่ตัวนี้เลยเป็นของ Plantnery นะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ถูกไหมนะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แน็กเพิ่งลองได้ไม่นานนี้นะคะ ประมาณ 4-5 วันได้นะ แต่ว่าอ่ะเอาเท่าที่ลองแล้วกันนะ เท่าที่ลองเนี่ยใช้แล้วชอบนะคะ เนื้อเจลของเขาเนี่ยมีความแบบลื่นๆกำลังดีนะ feeling good เลยนะคะ ล้างหน้าไปแล้วเนี่ยก็หน้าไม่แห้งตึงนะ แต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉพาะตัวมากๆ คือกลิ่นเนี่ยไม่รู้จะอธิบายด้วยคำว่าอะไรดีนอกจากคำว่ากลิ่นเขียวมาก กลิ่นของเขาจะมีความเป็นแบบพืชต้นไม้อะไรแบบนี้นะทุกคน ซึ่งอ่ะส่วนตัวของแน็กไม่มีปัญหานะคะ ใช้ได้นะคะ แต่แน็กรู้สึกว่าสำหรับวัยรุ่นน้องๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชินหรือเปล่ากลิ่นของเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความเป็นสปาสปาอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าแต่ละคนจะชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างไรนะคะ และราคาตัวนี้เนี่ยถูกมากๆนะคะ อยู่ที่ 99 บาทนั่นเองนะ และเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ไม่มี SLS ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีสีแล้วก็ไม่มีซิลิโคน คิดว่าใครที่ผิวแพ้ง่ายก็น่าจะใช้ได้นะคะ ใครที่สนใจ หาซื้อได้ที่ Shopee เลยค่ะตัวนี้ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว Cleansing แล้วก็ Cleanser นะคะ คิดว่าตอนนี้เนี่ยคลิปน่าจะยาวพอสมควรแล้ว ฉะนั้นแน็กขออนุญาตปิดคลิปด้วยความรวดเร็วนะคะ